เทคนิคการเล่นเบื้องต้นและสิ่งที่น่าสนใจในเบื้องต้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ลงทุนกับอาวุธและชุดเกราะก่อนเสมอ ตัวชุดเกราะนั้นจะมีค่าสถานะต่างๆที่ไม่เหมือนกัน ดูได้จากตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยควรจะเลือกให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นลด damage เพิ่มช่องใส่ของ หรือว่าใช้ heal เพิ่มได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคู่กับอาวุธที่ดีเป็นหลักด้วย เบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำให้รีบปลดปืนลูกซองเบรกเกอร์ แล้วก็ปืนกลมือให้เร็วที่สุด เพราะว่าคุณสามารถใช้เซตเนี้ยจนถึงเลเวล ยี่สิบ ได้เลย ส่วนระเบิดมือก็เดิมๆได้ฮะใช้ได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว กระสุนนั้นเวลา reload เนี่ยมันทิ้งทั้งแม็กเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยใช้ให้คุ้มที่สุด
โอเคแหละ
แต่ยังไงก่อนจะโหลดเนี่ยให้เหลือไว้หนึ่งนัด เวลาใส่ไปเนี่ยมันจะไม่ต้องดึงคันลังใหม่ มันจะโหลดเร็วขึ้นอย่างชัดเจนครับผม เนี่ย
โอ้โหอะไรกันตามกัน
เป็นตายกับไม่ตายได้เลย
กระสุนจะหมดแล้วแม่ง
สปายอยู่นี่มีคนเรียกแล้ว
นัดกับเพื่อนเลยครับ
โอเค
ว่าจะยิงเกาะหน้าเกาะหลังเกาะอะไรอย่างเงี้ยพอเกาะส่วนไหนแตกปุ๊บเนี่ยลุมยิงที่แผลเลยครับ ยังไงก็เร็วกว่าแบบยิงหัวยิงอะไรตรงๆเยอะ
Go go go
ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าเกิดว่าเกราะแตกออกมาจนเห็นแผลเนี่ย
L หนึ่งระวัง
แนว
ซ้ำไปเลยครับ ตายอย่างเร็ว
แตกแล้วเกาะแตกแล้ว อือหือ
เพราะว่าปัญหาเนี่ยความเร็วในการฆ่าพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ
โอเค โอเค ไปแล้ว
เพราะมันจะมีจำนวนเยอะในระดับความยากที่ยากขึ้นครับ
ไททันอ๋อไอ
ฉะนั้นเนี่ย
Charger นะ
เออพูดผิดพูดผิด Charger สามตัว
เกิดแผลได้ซ้ำ เอาให้ตายเร็วสุด
เออไท ทันสามตัวนี่
หนึ่ง
ลูกบอลเลยเฮ้ย
ดีสุดครับ
หนึ่งนาทีครึ่ง
โดยในส่วนของการปรับโหมดการยิงนะครับผม
น่าจะได้ไม่น่ามีอะไรพลิกล็อก
ปืนแต่ละแบบมันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าผมยกตัวอย่าง Railgun ให้ดู จะมีแบบว่าปลด safety ออกนะครับผม
เรียบร้อย
อาร์ พี จี ผมหมดแล้วเอามีอยู่
ซึ่งขอบอกเลยว่า
อ่าเรามีม
แรงชัดเจนครับ
อืม
ในส่วนของ mini map นะครับผมจะมีไว้นัดกับเพื่อนว่าเราจะบุกไปตรงไหนก่อนทำภารกิจหลักภารกิจรองหรือจะสำรวจ map ก่อนอะไรอย่างนี้ ทั้งใน map เนี่ยมันยังบอกจุดสำคัญว่ามีฐานศัตรู
Hellbomb ตรงบักซี่
ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางอะไรอยู่
Hellbomb ตรงบักซี่
ซึ่งถ้าอ่านขาดเนี่ยเราจะ
รัน
co กับเพื่อนได้เลยว่าเราจะเริ่มอันไหนก่อนอะไรอย่างนี้
อุ้ย
และในท้ายที่สุดเนี่ยภารกิจมันก็จะง่ายขึ้น
โอ้
จะไม่มีการเดินหลงทิศหลงทางอะไร
เผาเผา โอ้ฝนฝนตกนี่สุดยอดเลยครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเป็นภารกิจตอนกลางคืนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมืดเหี้ยเลยกายเนี่ยมองไม่เห็นเลยเว้ย
คือมองไม่เห็นอะไรเลยเที่ย
ไม่นัดกันหรือดูเข็มทิศเนี่ยหลงครับ ฉะนั้นอ่านแมปให้แม่น
เฮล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 
ชีวิตง่ายขึ้น
ไหนๆมือเหว
อ่าเรามีมอท่าเบรกเกมเสิร์ฟอยู่ มีอะไรรีบแจ้งเลยครับ กด Q รัวๆครับผม Q ให้โดนครับ
เฮีย unavailable หมดแล้ว
เพราะบางทีเนี่ย
อันเวลาหมดแล้วอ่ะ
ศัตรูมาด้านหลังศัตรูพิเศษมาตัว
หมดเวลา
หมดเวลาเออ
ล่องหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเหลือนาทีเหลือไม่ถึงนาทีแล้ว
รีบแจ้งเพื่อนก่อนเขาจะได้หันกลับไปยิงทันหรือว่าเจอจุดสำคัญ point of interesting อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเจอบังเกอร์ที่มันต้องแบบใช้ สองคนเปิดเงี้ย
เฮ้ยล้างล้างล้าง
เออ mark ไว้เลยเขาจะได้แบบวิ่งกลับมามาช่วยเปิดช่วยอะไรอย่างงี้
เฮฟวี่หลังเฮฟวี่หลังเฮฟวี่หลัง
แต่ที่สำคัญที่สุดอะศัตรูบางทีมัน spawn ขึ้นมาแบบวูบขึ้นมาเลย
อ๋ออ๋อยิงจะลากกูตกใจเนี่ย
ถ้าไม่ mark ให้เนี่ยบางทีแบบโดนข้างหลังตาย
ไททัน เออ
เรียบร้อยตายตาย พร้อม หมุนให้งง
<laughs>
การเลือกจุดโดดเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกไม่ดีเนี่ย พอเราโดดลงไปเนี่ย จะมีศัตรูนะล้อมอยู่เลย แล้วเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะเรียกกำลังเสริมเรียกอาวุธอะไรออกมาเลย
ตอนใช้แนะนำให้ปลด safety นะครับลูกดี
นัดกับเพื่อนให้เรียบร้อย พอเมื่อลงถึงพื้น
มันปลด safety ได้
ศัตรูจะเข้ามาล้อมคุณทันที รีบเรียกอาวุธพิเศษ
คือคือเวลาลูกพี่ฉากมันจะไม่เกิดนี้แล้วแบบมันจะดาว
และถอนตัวออกจากจุด drop ทันที มันหมุนช้า โดยในส่วนนี้นะครับ ลงภารกิจแล้วเล่นผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างเนี่ยสำหรับผมถือว่าโอเคนะ
หัว
อันนี้เล่นได้ แต่ถ้าลงไปแล้วแบบผมไม่ผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยออกกลางเกมต้นเกมตลอดเพราะว่าแบบโดนฆ่าเนี่ย ผมแนะนำว่ารอให้อุปกรณ์และทีมงานพร้อมกว่านี้
ระวังระวัง missile อยู่หลบ missile ด้วย
แล้วค่อยไปลองกันอีกรอบดีกว่า แต่ส่วนอันไหนที่มันแบบโอ้ลงกี่ทีก็ผ่านชิวๆไม่ตายสักตัวเนี่ย ผมแนะนำว่าเราอย่าไปเล่นเลย เอาเวลาไปลุยกับอะไรที่มัน challenge challenge ดีกว่า เพราะว่าถ้ายิ่งเล่นระดับยากๆเนี่ย พวกแร่อะไรเนี่ยก็จะดีกว่าครับผม แล้วก็มีโอกาสลุ้น super credit ด้วย
ระวัง
โอเคได้ละ
การเคลื่อนที่ตลอดเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าตัวเนื่องด้วยว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นมุมมองแบบบุคคลที่สามทำให้ข้างหลังของเราเนี่ยแทบจะเรียกว่าบอดเลย ฉะนั้นเนี่ยต้องคอยขยับมองแล้วก็คอยฟังเสียงตลอดว่ามีอะไรเคลื่อนใกล้เข้ามาหาเราไหมอะไรอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการหมอบการโผเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด เพราะว่าศัตรูแต่ละตัวเนี่ยค่าทางการโจมตีจะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือถ้าคุณหลบ
ขาขายิงขายิงขายิงขา
ออกข้างได้เนี่ย แทบจะเรียกว่ารอดทุกตัวทุก action การโจมตีเลย
เออ
ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำโผให้แม่น เพราะว่าการโผเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหลบศัตรูได้อย่างเดียว หลบระเบิดของเพื่อนคุณได้ด้วย อันนี้สำคัญมาก
โอ้โห air support ตรงนี้
ไอ้เหี้ยมันเด้งไอ้สัตว์ sorry ไอ้เหี้ยกูจะปาใส่บักบีดระวังระวัง
กูโดดกูโดดกูโดดแล้ว กูลามไปแล้วรอด
เฮ้ย แม่งเอ้ยเพิ่งเห็น ได้ยินแต่เสียงบนนะครับ
ใช้สิ่งที่อยู่ในสนามรบให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับเรา ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สูงต่ำกับดักทางธรรมชาติ หรือว่าพวกป้อมปืน หรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขาได้ทิ้งไว้ให้ สิ่งต่างๆพวกนี้สามารถจะมาช่วยในภารกิจของเราได้ทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างเนี่ยแทบจะเรียกว่าพลิกสถานการณ์ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยเลือกใช้ให้เหมาะสม ถ้ามีภารกิจให้ใส่กระสุนป้อมปืนหรือเปิดสถานีเรดาร์
โอเคแบตหมดเหลือ
แนะนำให้ไปทำ
อีกนิดเดียวสัตว์
มันจะช่วยภารกิจของคุณง่ายขึ้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะคุณสามารถเรียกปืนใหญ่มายิงสนับสนุนเพิ่มได้
ไปขยับขยับนิด
ในส่วนของเรดาร์ก็คือสามารถที่จะตรวจการทุกอย่างโดยละเอียดได้มาใน
พอพอพอ
minimap ของคุณ
โอเค
หวังว่าทิปเหล่านี้จะทำให้เพื่อนๆเล่นเกมสนุกยิ่งขึ้นนะ
ขึ้นมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
go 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 go
ครับผม ก็ถ้าถูกอกถูกใจยังไงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เค ทูเคทูเค ทู เคทู
แล้วก็ผมจะพยายามทำวิดีโอแบบนี้หรือดีกว่านี้ออกมาใน
ทำไมเราไม่ไปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อนาคตนะครับผม บ๊ายบาย
ผมคนขับตื่นเต้นลืมปิดฝา
น่ามีแบบแมงแมงล้อมเยอะไประยะแมงระเบิด mission fail อะไรเงี้ย อารมณ์แบบ we can't hold much longer.